น้องหกเดือนไม่ถ่ายมาสองวันแล้วค่ะน้องมีอาการเบ่งอืออยู่ตลอดมีวิธีช่วยไหม กินนมแม่อ่ะนะคะน้องพอดีว่าไม่ทราบว่ากินนมอะไรหนึ่งถ้าสมมติว่าหกเดือนไม่อื้อนะคะเน้นกินนมแม่นมแม่ส่วนหน้านะคะเนาะแล้วคุณแม่ไปกินผักผลไม้ช่วยลูกด้วยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนาะนวดท้องให้ลูกเป็นรูปตัวอยู่ความทำท่าเขาชิดพุงปั่นจักรยานในอากาศก็จะดีขึ้นนะ
แต่หากลูกของคุณแม่เริ่มกินอาหารเสริมตามวัยแล้ว ก็อย่าลืมใส่อาหารที่ให้เส้นใยหรือว่ากากใยสูงลงไปในอาหารที่ลูกทานด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มของผักเนาะยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีนะคะข้าวโพดอ่อนหรือว่าแครอทนะคะใส่ลงไปในข้าวที่ลูกทานด้วย หรือผลไม้นะคะที่ให้ไฟเบอร์สูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ส้มกีวีแก้วมังกรนะคะ หรือว่าเป็นน้ำพรุน น้ำลูกแพร น้ำแอปเปิลแบบนี้ และให้ลูกดื่มน้ำต้มสุกหลังมื้อข้าว มื้อละประมาณ สองถึงสาม ออนซ์ หรือประมาณ สามถึงห้า ออนซ์น้ำนะคะ ก็จะช่วยทำให้อุจจาระค่ะนิ่มขึ้นได้ หรือคุณแม่อาจมองหาใยอาหารจากธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าพรีไบโอติกที่มีส่วนประกอบของอินูลินแล้วก็ฟอสนะคะเนาะ ก็จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลูกได้ จะช่วยทำให้ลูกถ่ายดีอึนิ่มลำไส้สะอาดนะคะ พอลำไส้สะอาดนะคะ ตรงลำไส้เองจะเป็นที่อยู่ของภูมิคุ้มกัน ก็จะช่วยส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันของลูกค่ะ ดีตามไปด้วยได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่จะให้ลูกทานเป็นพีไลซีนนะคะของ Master Rabbit แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถเริ่มทานได้ที่ลูกตั้งแต่อายุ หก เดือนขึ้นไปนะ หรือหากแก้ทุกอย่างแล้วลูกอาการไม่ดีขึ้น มีอาการอึดอัดแน่นท้องนะคะ ถ่ายยากถ่ายแข็งมาก อันนี้ก็จะต้องแนะนำพาลูกไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ